สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ออกมาหาตกปลาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม นี่พาพี่น้องมาตกปลาณคลองรางไทรครับผม อำเภอบางเลนเนาะครับผมคือเก่าครับผม หมายนี้ก็อีกอยู่จุดหนึ่งครับผมห่างจากจุดที่เคยไปตกกับประมาณโลหนึ่งครับผม ก็ก็จะอยู่ไกลๆวัดครับหมายนี่ ห่างจากวัดประมาณครึ่งกิโลนี่ครับผม ก็มาลุ้นกันเบิ่งครับไม้นี่สิคือบ่ครับผมมื้อนี้ก็น้ำขึ้นแหน่จักหน่อยครับผมน้ำไหล อ่าออกเป็นสีขุ่นๆแหน่จักหน่อยครับผม ขุ่นๆเขียวๆแหน่จักหน่อย จักสิคือบ่ครับพี่น้อง ก็เคยมาตกแล้วครับแต่ว่าบ่ได้ปลาครับไม้นี่ครับผม มื้อนี้ก็ลองมาซ้ำอีกเบิ่งครับผม คือบ่คือก็ถามมาลุ้นครับเบิ่ง ครับพี่น้อง ถาเป็นสมองครับผมยังสิได้แต้มหนึ่งครับผม ปลากินหางเนี่ยครับผม กำมังก็ใส่พอถอดที่ดอกครับพี่น้อง หมุนมาเถอะเนาะ ปลาอย่างนี้ โอ้ปลาเข็ง อีหยังโอ้ยว่าแต่ปลานิลครับพี่น้อง <laughs> ปลาดี ปลาหมอครับโอ้ย ตาย เอ้า สะสมแต้มไปเนาะครับพี่น้อง กินหางเหลือ โอ้ยตัวใหญ่แท้เนาะบัดนี้ มีตัวน้อยๆครับ กินหางยังตัวหน่อยอยู่ ปลาทูครับพี่น้อง ฝาแฝดเลย <laughs> ใส่ตากแดดอีกแล้ว ครับตะเพียนหางแดงครับผม กินหางไงครับพี่น้อง คือบ่น้องมื้อนี้กำลังเนี่ยหาหกตัวครับผมมีตัวน้อย ไปตกหม่องใดก็บ่ค่อยได้ปลาครับพี่น้องอยู่นี่จักเป็นอิหยังบ่ สายปานคือว่าล่ะผมคือเขาว่าอีหลีล่ะครับผม ปานวางไข่บ่ค่อยสนใจเหยื่อปานใด ช่วงนี้ทำคลิปบ่ค่อยได้ปลาครับผม สายสิไปต้องไปบ่อแล้วคือเขาแล้วครับ บ่อก็บ่มีเงินเสียค่าคันคือเก่าครับผมช่วงนี้ปลายเดือนนั่นแหละ แต่มื้อนี้ก็ได้มีแต่ตัวน้อยๆครับผมปลาตะเพียนหางแดงครับผม ปลากระมังหน่อย มันจะใส่ตากแดดครับ ลุ้นกันต่อไปครับพี่น้องสิคือบ่ครับผม นี่ก็ตกมาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วครับผม ชั่วโมงละตัวสองตัวครับผมมีแต่ตัวน้อยๆ <laughs> โอ้ยผมละเงินหลาย จังไดดอก ว่าล่ะครับมันบ่ได้ปลาเนาะ ขาดสิ ขาดสิมันก็ขาดสิบ่มันเนาะครับผม ถ้าลุ้นไปเรื่อยๆครับผมบ่แน่บ่นอนดอกครับผมแนวมันอยู่ในน้ำ นี่ก็จะเข้าบ่ายแล้วครับผม ที่แรกว่าสิไปตกชิงเหลียวแล้วครับพี่น้อง ว่ามาอย่ามัน ของใจกับไม้นี่อยู่ครับผม พอมากกว่านั้น เห็นหน้าเพิ่นได้หลายครับผม นี่ผมลองมาตกเบิ่งบ่ได้นี่ครั้งที่สองนี่ผมสิมาซ้ำอีกลองเบิ่งเทื่อนึง เอามันหายของใจไปเลยครับพี่น้อง คันบ่ได้จังไดก็เอาไว้ มื้อยามปลาวางไข่จะมาตกมาอีกครับผม ไม้นี่ก็ นานๆสิมีคนมาตกทีครับผม สงสัยเขาบ่ได้ปลาแล้วมั้งเขาก็เลยบ่มา เพราะว่าไม้เก่าไม้หม่องกอไผ่ที่ผมเคยไปตกนะ ไม้นั้นปลาตะเพียนปลากระมังมีแต่ไต่ใหญ่ครับผม แต่ว่ามันก็คลองเดียวกันปลามันก็สิอยู่ทั้งแถวๆนั้นน่ะมั้ง กระดิ่งก็ดังคอยซะเนาะเนี่ย ปลาขาวหน่อยวะกินเบ็ด ไอ้แย่งโอ้ แย่งเอา ถอดเสียเพื่อนครับ กินแทนด้นหมดนะ ผมคืนมันมาตอดเหยื่อเหรียญได้ซื้อครับ แดดห่อนแน่หมดเลยว่า อีหยังหนักเลย โอ้ เอาอีกแล้ว ปลาทูอีกแล้วครับพี่น้อง ครับ แย่งครับตัวที่สองขะแย่ง ปลาตะเพียนหางแดง สำนีก็เอาแล้วครับใส่นี่ <laughs> มีแต่ใส่นี่ก็เอาใส่นี่ละ อ๋อพอได้ถอดอยู่ครับ ตกไปเรื่อยครับ ที่แรกว่าสิกลับแล้วครับที่แรก ที่ได้เหยื่อก็เลยอยู่ต่อมันหมด มื้ออื่นบางทีอาจจะได้ไปหว่านแหครับพี่น้องว่ามีเงินซื้อเหยื่อล่ะ บ่ได้ซ้ำ โอ้ยหลุด ตะเพียนตัวบักใหญ่หนึ่งครับ โอ้ย มาหอดพอแห้งแล้วนะเว้ย ยังก็จังเอาปลาบ่อยู่ ได้ตัวเดียวท่านพี่น้อง เพียนตัวบักใหญ่เหมือนกันครับโอ้กำลังได้ตัวเดียว ว่าสิส่งใส่ลาบในตัวหน่อยครับบ่ได้ซ้ำบ่นี่ ครับพี่น้องขมั่งครับผม เป็นทางเนี่ยโอ้ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ขมั่งครับผมใส่ผู้ดีอยู่ครับ ชั่วโมงละตัว <laughs> โอ้ย สะสมแต้มไว้ครับผม ตามเหยื่อหมด บ่ค่อยผ่านมาได้ครับพี่น้องมื้อนี้ กินหางก็เหลือครับผม นั่งแล้วก็นอนแล้วยังเงียบอยู่ <laughs> ว้ายปลาหน่อยมันก็ดึงคอยแต่ เออ เปลี่ยนหน่อย ไปตากแดดอีกแล้ว อายุดึงอีกคอยแม่นเพิ่นนี่ ก็มีแต่ปลาตะเพียนหางแดง แต่ตากแดดนะ โอ้ยหอนเป็นมือเลยครับพี่น้องมาเนี่ย หอนหอนพักหอนเนี่ย ช่วงนี้ตกปลากับบ่ค่อยอันนี้ปานใดครับพี่น้องบ่ค่อยมานปานใดครับผม บ่ค่อยได้ปลาบ่ค่อยได้คลิปครับผมพี่น้อง ตกมานี่กับมือนี้เป็นมือที่ห้าครับผม มือที่ห้าก็ลง คลิปไปแล้วคลิปหนึ่งครับผม ขาดไปสามคลิปแล้วครับผมนี่คลิปที่สี่ คลิปนี้ก็ได้อยู่ครับปลาแต่มันมันมีแต่ตัวหน่อยๆครับมัน สำหรับผมก็บ่ค่อยภูมิใจปานใดครับผม แต่ก็ได้มาแล้วครับมื้อนี้ก็ถือว่าใช้เวลาโดนเติบครับพี่น้อง ตกหน้าดินมื้อนี้ วันก่อนน่ะก็ไปตกชิงเหลียวกับพี่น้องแถวบ้าน ได้พอได้กินอยู่ครับผม นี่มาลองหน้าดินไม้เดิมครับผมสิคือบอกก็บ่คือครับพี่น้อง ช่วงนี้ตกปลาว่าแต่มองไหนบ่ค่อยประสบความสำเร็จปานใดครับพี่น้อง ได้กำลังใจจาก พี่จากน้องนะครับที่มาเขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจช่องสายลมบ้านทุ่ง ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับผม เศรษฐกิจก็บ่ดีนำแน่ครับพี่น้อง ปัญหาก็หลาย ตกปลาก็บ่ค่อยได้อยู่บัดนี้ ช่วงนี้จะเป็นหยังครับปัญหาหลายแฮงครับผม สู้ๆไว้ครับผมพี่น้อง ชีวิตมันบ่มี เลือกเดินทางบ่ได้มันก็ต้องไปคือคลองหนูนี่แหละครับผม ไปเรื่อยๆ เงียบแม่นครับพี่น้อง ผมก็สิทยอยเก็บเบ็ดเลยครับผม มันจะนั่งไปมันจะเงียบไปหนาครับผม กระดิ่งบ่เคยดังเลย โอ้ย ครับพี่น้องผลงานผมวันนี้ก็ พอได้กินอยู่ดอกครับผม ครับ พอได้ทอดอยู่ดอกครับผม เนี่ยครับผมพอได้ทอดอยู่ดอกครับผมพี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับผมแต่บ่ได้หลายปานใดนะครับพี่น้อง ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับพี่น้องกันมากคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับผมพอมีกำลังใจทำคลิปใหม่เบิ่งอีก ครับผมคลิปต่อไปสิไปทางไหนครับก็ถ้าลุ้นนำครับผมว่าสิไปหว่านแหหรือสิไปตกปลาครับผม เพราะว่า มันเป็น ปลายเดือนเนาะครับผมค่าใช้จ่าย ต้องมีแน่แหละครับผม ตกปลาก็ต้องซื้อเหยื่อซื้อหยังบ่มีเงินซื้อเหยื่อแล้วครับผมพี่น้อง เงินหมดแล้วครับผม ตอนนี้ติดกระเป๋าแค่ร้อยเดียวครับผม <laughs> โอเคครับพี่น้อง สวัสดีครับ